เรื่องนี้
เอ้ยยังไงยังไง ก็เคยงง
ฝากไว้ติด
แมลงแล้ว
งงแถวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แม่สู้เขาค่ะ
ต้องฉีดเหรอ
มันภาษาไทยไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
ถ้านักข่าวจริงจังเต้นเลย
อ๋อโอเค
ถ้าข่าวจริงจังเต้น
อ่ะเริ่ม
พอมีผมก่อน
หวีผมก่อน
แล้วอีนิกกี้เถียงสู้กระเทยสองฝั่งเหรอ
แกง แกง
พอมีผมก่อนพร้อมยังมีผมเสร็จยัง
โอ้
มีผมเสร็จยัง
มันดู
เฮ้ยโห ฟังแล้ว
แม่เอามองกล้อง
สุด เร็วไหม
มองกล้อง
เออ
อ่ะ
เริ่ม
ปีหน้า Frozen ยังไงคะ
อ่ะ นี่ไม่ใช่หนังเรื่อง Frozen ค่ะ
เอายังไง
อาจจะเหมือนแต่ว่านี่ไม่ใช่หนังเรื่อง Frozen ค่ะ
เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำสีนี้
นี่คือละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร
เอ่อ
จะเปิดตัวใหม่ที่ GMMTV ค่ะก็เล่นเป็น LGBTQ ก็เลยต้องเล่นใหญ่นิดนึงใช่ค่ะเท่านั้นเอง
เออเพราะจริงๆแล้วนิสัยเราไม่เหมือนเลย
เรียกได้ว่าไม่ต้องทำการบ้านดีกว่า คือมีแต่คนถามว่าเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านเยอะไหมเพราะต้องเล่นเป็น LGBT แล้วอีกอย่างเนี่ยก็ต้องเล่นในเรื่องของการโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นเป็น2ตัวเล่นเป็นผู้หญิงจริงๆคนหนึ่งที่ต้องปลอมตัวไปเป็นกระเทยแล้วก็เล่นเป็นกระเทยด้วยต้องไปเล่นเป็นนางโชว์อีกก็ครบแล้วล่ะในชีวิตนี้ก็ไม่ต้องเล่นอะไรอีกแล้วจริงๆอะไรนะคะ reference
เรเนอร์
โอ้โห reference reference โอ้โห
5 นิ้วค่ะ
ไม่ต้องถามถึง
มี5 นิ้วอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องถามถึง reference เลยนะคะ
เออเออ
โทรเลยเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบการที่แบบผู้หญิงจะไปเล่นเป็นกระเทยนะแต่เราต้องเล่นยังไงให้เราเป็นแบบเป็นกระเทยจริงๆนะเราต้องมีความคิดว่าเราเป็นกระเทยอยู่ในหัวจริงๆนะ
ต้องเล่นเป็นตัวแทนเขาว่ากดดันไหมอ่ะ
ก็แอบกดดันนิดนึงโอ๊ย ดึงดราม่าดึงดราม่า
เออ
ไม่จะบอกว่า
เอาสาระนิดนึง
ไม่ ถามว่าถ้ากดดันไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ากดดันแต่ก็มีความแบบมีความคาดหวังในตัวเองเหมือนกันว่าอยากให้ตัวเองทำออกมาได้ดีเพราะว่าเพศเนี้ยเป็นเพศที่สำคัญต่อประเทศของเรามากๆเลย
ฮะ เออมีการไปฝึกมาฝึกคาบาเร่หรือยัง
จริงๆฝึกแล้วค่ะจาก teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อะไรเงี้ยได้เห็นหรือเปล่า
เออ เออ ไม่ได้ดู
ไม่ได้เห็น แอปนิดนึงจาก
เออ
teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่
ดูแล้วดีม
นะ
ตอนนี้ทำให้ดูนิดนึง
ากเต้นด
หัวพาพาอะไรอย่างเงี้ย
ี ไหนโชว์ให้เราดูตรงนี้ได้ไหมคะ
เกินไป เกินไปเก็บไว้ดูในละครบ้าง
เออเกรทอินกับบทไหมคะ
อินมาก คิดว่าอินไหมคะ คิดว่าอินไหมคะเนี่ย คือยังไงว่าโต๊ะร้อยต้องเห็นนะคะโต๊ะ100ต้องเห็นดิฉันมาจากตรงนี้เลย
เหนื่อยไหมคะ
เอาจริงๆนะ
อย่าใส่
สนุก
เกสเหลือเกิน
เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าหุยท้าทายจังเลยอ่ะเรานิสัยเราอ่ะมันก็ใช่อยู่แล้วเข้าใจปะ
อ่า เออ
เรายิ่งเราก็เลยมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำละครเรื่องนี้ออกมาให้ดีเราต้องถ่ายทอดบทบาทและความรู้สึกของเพศนี้ออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดยังไงก็ตามตัวเองอาจจะต้องหลวมไปเป็นกระเทยจริงๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีไปศึกษาในแบบในคาบาเร่โชว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีในส่วนที่ได้แบบศึกษาตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆอยู่เหมือนกันไม่ใช่แค่ว่าแบบโอ้จริตเราได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะถ้าแค่จริตเราได้เราจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิที่มีจริตกระเทย
อืม
แต่เราจะไม่ได้แสดงหรือว่าไม่ได้ใช่เราก็อยากจะแบบแสดงใน
อ่า
inner มันออกมาเลย
ความรู้สึก inner ในหัวใจของคนเป็น LGBTQ เนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้หญิงมาสอนกระเทย
กระเทยยืนงงเลย
งงไหมงง งงแล้วใช่ไหม
เออกระเทยยืนงงแล้วตอนนี้
ฉันยืนสอบ งงไหมงงแล้วตอนเนี้ย
เออ ลองฝากละครเรื่องนี้เป็นบทบาทของ
โอ้ masterpiece นะเธอ
คุณคนนี้ให้หน่อย
อ๋อ
ฝากยังไง
อะไรนะ
ในบทบาทของ
เอา ฝากให้หน่อยฝากให้ติดตามกระเทยเรื่องนี้เอ้ย
เออ
เอ้ยยังไงยังไง ก็เคยงง
ซีรีส์เรื่องนี้เป็น
ยังไงก็ต้องฝากติดตามละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร่ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากแซ่บมากแล้วก็ตัวแวดล้อมเนี่ยคือสุดปังแบบสุดๆไปเลยแกมันดื้อมากต้องติดตาม
character
GMM 25 นะคะ
เออ
ปีหน้าเจอกันค่ะ
เอามาที่เรื่องของเรา
เหนื่อยอะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
มาที่เรื่องของเราบ้าง
คือแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ
เอามาเรื่องของเรามาเรื่องของเรา
เอาเรื่องของเราเหรอ
เออ
อ่ะแฟนไม่ว่าเหรอมาเล่น
อ่ะ
ฉันยังคิดเลยอะว่าถ้าฉันเป็นอย่างนี้มากๆนะผู้ชายเลิกคบเหมือนกันนะ
เออ
เอาจริงนะไม่ถ้าแบบว่าเป็นแบบไปเที่ยวกลางคืนมากๆหรอกป่ะเพราะเราก็ต้องอาศัยจุดนี้ในการที่สั่งสมประสบการณ์ฉันต้องไปเที่ยวกลางคืนบ่อยๆเหมือนกันนะในจุดแบบ
เออ
House of Heels ไปเที่ยวอะไรเพื่อศึกษานึกออกปะคะเพราะมันเป็นศิลปะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งมันไม่ได้เหมือนการแบบ
อ่า
hop dance ที่เราแบบเต้นที่เราเคยทำปกติอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นศาสตร์ของการโชว์ที่มันต้องใช้พลังแล้วก็ใช้ inner ค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปด้วยไหม
ฉันก็คืออาจจะหายไปจากแฟนเลยก็ว่าจะลากไปอยู่เหมือนกันเนี่ยไปมา 2-3 คืนแล้วกลับบ้านตี
แต่เขาเห็นเราแต่ง
1 ตี 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยงง
เขาเห็นเราแต่งตัว เขาเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้หรือยัง
เขายังไม่เห็น
เราเคยมีโชว์ไหมเราเคยมีโชว์ให้เขาได้เห็นไหม
เขายังไม่เห็น อยากใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นให้เขาไปติดตามดูแต่เดี๋ยวเอาจริงๆแล้วนะแกก็ต้องมีซึมซับเขาต้องได้เห็น
เออ ยังเนอะยังเนอะ เออ
เขาก็ชื่นชอบเขาเป็นคนชอบอะไรสนุกสนานเขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเกดว่าเขาต้องแบบเขาต้อง happy อะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆก็จะมีแซวว่าเป็นมากนะ เลิกแน่ๆผู้ชายเลิกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแซวๆทริปไปเที่ยวปีใหม่อาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะคิดว่าจะอยู่กับที่บ้านนะ
ปีใหม่นี้มีทริปไปเที่ยวกันไหมคะสองคน
ยังไม่รู้เลยอ่ะไปไหนอะเชียงใหม่
ไม่
ไปไหน
พักผ่อน
ฮะไปไหนอะ ฉันก็อยากไปมากเลยอะ
เชียงรายก็ไม่ต้องไปนะ
ใช่ไหม
เออ
สรุปก็คือ happy แต่ตอนนี้ทุ่มเทกับบทนี้
ใช่ ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทก่อนเริ่มถ่ายประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อืม
ยังมีเวลาทำการบ้านต้องไปเรียนโชว์ของ drag เพิ่มเติมอะไรเงี้ย แล้วก็การใส่วิกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่แบบแอบยากเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องใหม่ๆ เรื่องท้าทายมากๆ เกี่ยวกับการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
กลัวมีปัญหาไหมเพราะใส่วิกนานๆแล้วมันจะบางคนก็มีปัญหาเรื่องการใส่วิกกับเกรซตัวเกรซเอง
คือของเกรซก็มีตึงๆหัวบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะบอกกับเขาว่าในไซส์ที่ถูกต้องกับหัวกับรูปหน้าของเราอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องทำงานค่อนข้างนานเนอะสำหรับเรื่องนี้ต้องใส่ตลอดต้องปลอมตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนพอใส่แล้วแบบวิญญาณเราก็ สวมวิญญาจริตมาเลย
แม่มา
แต่เกดใก
จากที่ไม่ต้องใส่ก็มาอยู่แล้วก็จะลอง
ล้วันเกิดแล้วนี่
เออ
รอลุ้นเซอร์ไพรส์ไหม
แหมนึกว่าจะจบละมายังไม่จบ
คาดหวังยังไงคาดหวังยังไงไหมกับแฟนหนุ่มว่าจะขอแต่งงานหรือเปล่า อย่าหัวเราะสิ
ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ
หัวเราะทำไมก่อน
ยังไม่ขอแน่นอนไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าเพราะว่ายังอยากทำงานอยู่เลย
ถ้าเขา drag ถ้าเขาแต่ง drag มาคือเซอร์ไพรส์ไหม เธอว่าไง
แต่งแดงมาแต่งงานเลย
อ๋อ
อ่ะพูดเล่นพูดเล่น้
ฟังแล ว
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
น้องเกรซฟังแล้ว
อะไรนะ
ทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่ปีนี้ปีหน้า
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่พร้อม
<laughs>
อะไรเป็นอะไร
ผม
เราไม่มีในหัวเลยเหรอเกรซปีนี้
เป็นอะไรเป็นอะไร
ยังค่ะโอ้ถ้าเลือกถ้าปีหน้าเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าละครเรื่องนี้ถ่ายปีหน้าแล้วก็คงกินยาว
ปีหน้า
อ่า
คงแบบสนุกคงกินชีวิตใช้ชีวิตกันเต็มที่ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ายังอยากทำงานอยู่พอออกมาเป็นอิสระก็ได้เป็นตัวเองได้ทำอะไรแบบสนุกสนานยัง enjoy กับการทำงานอยู่อะไรอย่างงี้
ปีที่แล้วเขาวางมาตรฐานไว้ด้วยความเป็นเรือ
ใช่
ปีนี้เขาต้องวางมาตรฐานขึ้นไปเป็นเครื่องบิน
เนี่ยฉันคิดแล้วพวกเธอต้องคิดแบบนี้
ใช่ไหม
เป็นเครื่องบินไหมรวม
ไม่เครื่องบินแต่เกก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนยังไงเหมือนกัน
อาจจะเป็นการบินวน เหมือนทัวร์คนโสด
อ๋อ
ทัวร์ไหว้พระที่บินวน
เป็นอะไรอย่างนั้นไม่เกก็ถามเขาเหมือนกันนะเพราะว่าปีที่แล้วก็มีแซวๆนางก็พูดไว้แต่นางก็บอกไม่ปีนี้เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรเขาเกสก็ไม่รู้ค่ะก็คือให้เขาเป็นคนจัดเขาเซอร์ไพรส์เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแค่เขาทำให้ก็โอเคแล้วอะไรก็ได้เอ
เย้
อาจอ
จ
โอเค
บขอบคุณค่ะ
อาเกตกันค่าทางนี้ค่ะอินเสิร์ต
ไม่แผ่วตบมือให้
insert
ได้คนต่อไป
กระเทยเชียร์ กระเทยเชียร์ไม่แผ่วได้โลด
ต้องนัดไปเที่ยวกันบ้างนะจริงๆเธอต้องไปเที่ยวกับฉันบ้างจริงเอาจริง
ไปนะ
มันก็ได้หมด
ต้องไป
เกรซ บิ๊กบาร์ เกรซขึ้นโต๊ะ
กระเทยกระเทย
เกรซขึ้นโต๊ะ
พี่เกก็ดีนะหนึ่ง
เอาข้างหลังหน่อยให้เขาช่างภาพข้างหลังหน่อย
อุ้ย มึงบิ๊กบาร์ขึ้นโต๊ะ